อรุณสวัสดิ์ยามเช้าเช้าตรู่จ้า มีใครตื่นกันหรือยังคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเดินสายน้ำหยดกันนะคะ นี่ เราก็จะเอา ไม้รองไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เอา ม้วนเทปกาวม้วนเทป น้ำหยดนะคะ วางไว้แบบนี้ แล้วเราก็จะดึงนะคะ ดึงให้เขาหมุนตามเรามาแบบนี้นะคะ แล้วก็เดินออกหน้าไปเลยค่ะ เดินไปก่อนนะคะ โดยที่เรายังไม่ต้องไปสนใจ ว่า จะวางแถว แล้วเดี๋ยวลาเราเปิดน้ำเราค่อย ว่ากันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นกล้วยนะคะ ที่บ้านพยอมปลูกไว้นะคะ เราก็จะเดิน เดินไปให้สุดที่เราต้องการจะปลูกเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะลากเทปมาแบบนี้นะคะ อยู่นู่นเลยนะคะ อันนี้ที่เราชักล่องไว้ ตรงนี้ยังรกอยู่นะคะ เพราะว่า ยังไม่ได้เอาเครื่องมาตัดหญ้า ถ้าตัดหญ้าแล้วก็รอให้เขาแตกใหม่สักนิดนึง นี่ค่ะ <coughs> ก็จะมาถึงตรงนี้ ก็ว่าจะปลูกแค่ตรงนี้ ตรงนี้จะปล่อยไปไว้ ปลูกดอกไม้ให้สวยงามหน้าถนนนะคะ เพราะว่ากล้วยปลูกไว้เลาะถนนมากก็ไม่ดีนะคะ เดี๋ยวมีรถมาจอดนะคะ จอดตัดนะคะ ก็เดี๋ยวนี้คนเห็นแก่ตัวก็จะเยอะนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ก็อยู่ถึงนู่นเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราหาไม้ปัก เราก็จะเอาไม้ปัก แล้วเราก็จะเอาเทป น้ำหยด ผูกนะคะ ผูกไว้ ตรงปลายเราก็ขอดก่อนนะคะ เพื่อกันน้ำจะได้ไม่ทะลุออกมา ส่วนอันนี้เดี๋ยวเรากลับไปทางต้น เทปนะคะ แล้วเราก็ จะดึงให้ตึง เพื่อน้ำหยดจะได้หยดได้สะดวกนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะวางแบบนี้นะคะ รกไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราทำให้เตียนทีหลังได้ แถวนี้ก็จะปลูกกล้วย ส่วนแถวนี้ก็จะปลูกมะละกอนะคะ อันนี้ก็มีลงไปบ้างแล้ว อันนี้ก็ถอนหญ้าได้นิดๆหน่อยๆนะคะ พอดีเลย มีงาน ช่วยเหลือชาวบ้านนะคะ มาวุ่นวาย ก็หยุดงานมา2 วันแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ การช่วยเหลือคนบางครั้งก็ดี บางครั้งก็ไม่ค่อยดีเนาะ พูดยาก เขาบอกว่าความดีนะมันทำยาก เมื่อเราเดินมาถึง ม้วนเทปนะคะเราก็ม้วนกลับ ดึงให้ตึงแล้วเราก็รอปริมาตร ว่า สายต้องดึงตึงแค่ไหน แล้วก็มาถึงกับท่อเมนของเราแค่ไหนนะคะ นี่ค่ะ ก็เราก็จะกะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นท่อนะเป็นวาล์วนะคะที่เราต่อกับสายเมนนะคะ เราก็จะต่อเข้าแบบนี้นะคะ วันนี้ไม่ได้เปิดสายเมนน้ำสายเมนยังไม่ได้เปิดนะคะ เดี๋ยวรอใส่แบบที่ยังไม่เปิดน้ำถ้าไม่งั้นก็ต้องเปิดน้ำก่อนเพื่อความสะดวกนะคะ ถ้าเปิดน้ำก่อนท่อสายของเราน้ำลงมาก็จะ เรียกว่าใส่ได้สบายนะคะ นี่ค่ะเราก็จะดันเข้าไปแบบนี้เลย ชัดไหมเอ่ย อันนี้ฟ้ายังสลัวสลัวอยู่นะคะ นี่ค่ะ จะได้เห็นชัดๆนิดนึง เราก็จะดันอันนี้เป็นวาล์วตัวเก่าที่อยู่กับสายเมนเก่านะคะ ก็จะทำให้ดันยากนิดนึง หรืออาจจะน้ำมีรอยน้ำหยดออกมานิดนึงนะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะลองไปเปิดน้ำดูนะคะ อันนี้เราเปิด น้ำเปิดวาล์วสายเมนแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ น้ำท่อเริ่ม สายน้ำหยดเริ่มตึงแล้วนะคะ อันนี้หญ้ารกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจัดการทีหลังขอให้ตรงนี้สำเร็จก่อนนะคะ ก็ปกติดีนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเดินมาตรงนี้เลยนะคะ ตอนแรกว่าจะใช้ท่อ PE นะคะ ก็เดี๋ยวรอ อันนี้ลองวางไปก่อนนะคะเพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็น พวก กระชายตะไคร้นะคะ แล้วก็จะเป็นมะละกอเป็นกล้วยก็เลยว่าจะวาง สายน้ำหยดแบบนี้ไปก่อน เดี๋ยวล่องต่อไป ที่จะปลูกกล้วยกับมะละกออาจจะวางท่อ PE แทนนะคะ เพราะว่าท่อ PE เราสามารถที่จะเจาะตามจุดที่ต้นไม้อยู่จะเป็นต้นกล้วยหรือต้นมะกอเราจะ เจาะตรงนั้นนะคะ ตอนนี้ก็เปิดเต็มทุกเส้นแล้วนะคะ อันนี้ก็ สายตึงแล้วนะคะ ก็จะมีแถวถั่วแถวกระเจี๊ยบแถวฟักทองนะคะ เดี๋ยว วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะพอเดี๋ยวจะรดน้ำ ผักบุ้งสักนิดนึงใช้สายยางรดนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ